สวัสดีค่ะ ทั้งเอฟซีทุกท่านทุกคนค่ะ ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจทางช่องนำเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ก็เป็นแนวทางของหลานสาวเมืองนอกล่ะค่ะ แนวทางลาวพัฒนาเด้อค่ะเด้อ เพิ่นส่งมาให้ค่ะ เก๋ลำไยก็ออกมาท่งพี้ล่ะค่ะ ออกมาเอาตัวเลขนำเซียนนอนนาเนาะ ก็ได้ปล่อยแนวทางของเซียนนอนนาไปล่ะค่ะ เปิดเบิ่งโทรศัพท์ก็เลยพ้อตัวเลขของหลานสาวพอดีค่ะ เพิ่นส่งมาให้ เดี๋ยวเก๋ลำไยพาเบิ่งตัวเลขของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เพิ่งมาจับโทรศัพท์ล่ะค่ะ ช่วงตอนกลางวันกะขับรถเดินทางอยู่เนาะค่ะเนาะ เก๋ลำไยขับรถเดินทาง มาฮอดบ้านฮอดท่งนาพี้ล่ะค่ะ เอาตัวเลขนำเซียนนอนนาก็เลยมาเบิ่งโทรศัพท์ค่ะ เห็นแนวทางตัวเลขหลานสาวพอดีค่ะ เดี๋ยวเก๋ลำไยพาเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะ ชุดลาวพัฒนาล่ะค่ะ ลาวพัฒนาลุ้นตัวเลขนำกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เฮามาเบิ่งตัวเลขของทางเมืองนอกเนาะค่ะเนาะ ชุดนี้จากหลานสาวเมืองนอกเด้อค่ะเด้อ เก๋ลำไยก็เพิ่งเปิดโทรศัพท์เนาะค่ะเนาะ วันที่ 10 มิถุนาค่ะ วันที่ 10 มิ.ย. 67 ค่ะ ลาวพัฒนาของเพิ่นล่ะค่ะ ค่ะ ลาวพัฒนา ช่วงลาวส่งมาให้กะขับรถอยู่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ขับรถออกมาแต่ในเมืองพุ้นล่ะค่ะ ลาวพัฒนา ช่วงเดินทางก็บ่ได้เปิดโทรศัพท์ เพิ่งมาเปิดเบิ่งช่วงแลงค่ะ ก็จะทันอยู่ดอกค่ะ ยังมีเวลาอยู่เนาะ ก็จะทันซื้อทันหาอยู่ค่ะ หรือว่าจั่งใดเฮาก็ลุ้นไปนำกันล่ะค่ะ ลาวพัฒนาหลานสาวเพิ่นให้รูดไปที่ 4 ค่ะ รูดไปที่ 4 ค่ะ 4 ตัวเดียวค่ะ เพิ่นให้เลขรูดเลขวิ่งมา เลขสามตัว เลขสามตัวเพิ่นให้ 143 ค่ะ 143 340 340 426 426 426 424 ค่ะ 424 สี่คู่ค่ะ เลขสามตัวสี่คู่ สี่ชุดเนาะ สี่ตัว เลขสองตัวเพิ่นจับมาให้ 40 ค่ะ 40 ค่ะ 4004 ค่ะ เพิ่นกลับมาให้พร้อมเรียบร้อย 4004 41 14 ค่ะ 41 14 42 24 ค่ะ 42 24 43 ค่ะ 43 46 ค่ะ 46 12 26 ค่ะ 26 43 46 12 26 ค่ะ 12 26 ค่ะ ตัวเลขกะเขียนกลับให้เนาะค่ะเนาะ มันกะเลยหลายแหน่จักหน่อยล่ะค่ะ เพิ่นส่งแนวทางมาให้ รูด 4 ล่ะค่ะ รูด 4 ตัวเดียวค่ะ รูด 4 เลขสามตัวเด่นค่ะ มีสี่ชุดเนาะค่ะเนาะ เลขสามตัว 1 143 340 426 424 ค่ะ เลขสองตัว 40 04 ค่ะ 41 14 42 24 43 34 46 64 12 21 26 62 ล่ะค่ะ เพิ่นน่ะให้มา ตัวเด่นของเพิ่น ตัวเน้นของเพิ่น เพิ่นเน้นไปที่ 24 ค่ะ เพิ่นเน้นไปที่ 24 ค่ะ 24 41 ค่ะ 41 40 40 04 ล่ะค่ะ ก็อย่าลืมกลับเอาเนาะ 26 ค่ะ 26 62 ค่ะ กลับเอาเด้อค่ะเด้อ ตัวใดบ่ได้กลับก็กลับเอาเนาะค่ะ เดี๋ยวสิว่า คือบ่มี คันสิว่าอีกค่ะ กลับเอาค่ะ อันนี้เป็นชุดตัวเลขของหลานสาวเมืองนอกล่ะค่ะ เพิ่นเน้นให้สี่คู่ค่ะ ชุดนี้ชุดหลานสาวค่ะ ค่ะ ตัวเลขชุดนี้จากหลานสาวเมืองนอกเด้อค่ะเด้อ ลาวพัฒนาวันที่ 10 ล่ะค่ะ ลาวพัฒนาวันที่ 10 มิถุนา ให้รูดไปที่ 4 ล่ะค่ะ รูดไปที่ 4 จับสามตัวมาให้ 143 340 426 424 ค่ะ สี่ชุดเนาะ เลขสองตัว 40 41 42 43 46 12 26 ล่ะค่ะ กลับเอาเด้อค่ะเด้อ ตัวใดบ่กลับก็กลับเอาเนาะ แนวทางตัวเลขเพิ่นก็กลับมาให้พร้อมเรียบร้อยพุ้นล่ะค่ะ เพิ่นเขียนมาเพิ่นก็กลับมาอยู่ บางตัวเจ๊ลำไยบ่ได้เขียนกลับค่ะ กลับเอา แนวทางชุดนี้เพิ่นก็เน้นให้อยู่สี่คู่ค่ะ เพิ่นเน้นไปที่ 40 40 41 24 26 ค่ะ เน้นให้สี่คู่ค่ะ สำหรับผู้ใดงบหน่อยก็เล่นแต่ตัวเน้นก็ได้เนาะค่ะเนาะ หรือจะรูดก็คือรูด 4 ล่ะค่ะ เน้นย้ำคือรูด 4 ค่ะ ค่ะ แนวทางตัวเลขก็จะเห็นนำกันสุผู้สุคนแล้วเนาะค่ะเนาะ แคปไว้นะคะ แคปหน้าจอไว้ คลิปนี้เจ๊ลำไยบ่มีหยังหลาย ก็ขอให้เอฟซีทุกท่านทุกคนกะโชคๆ หมานๆ นำกันสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ